แล้วใครควรจะดีท็อกซ์ตับล่ะ ผู้ที่ควรจะดีท็อกซ์ตับนะคะ 1. คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ 2. คนที่มีโรคประจำตัว เป็นโรคตับ เช่น ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ตับแข็ง ไขมันพอกตับ อันนี้เป็นต้นนะคะ 3. ผู้ที่ต้องทำงานสัมผัสกับสารพิษ หรือสารเคมีเป็นประจำ อย่างเช่น เกษตรกรที่ใช้สารเคมีฉีดยาฆ่าแมลง คนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม คนที่ชอบทำสีผม ทำสีเล็บ หรือแม้แต่ช่างที่ทำผมทำเล็บให้เราก็มีโอกาสรับสารพิษเป็นประจำนะคะ 4. ผู้ที่ชอบรับประทานอาหารประเภทปิ้ง ย่าง ทอด อาหารแปรรูป เช่นไส้กรอกหมูยอ พวกนี้มันมีสารกันบูดปนเปื้อนเป็นประจำนะคะ 5. คนที่มีประวัติรับประทานยาหรือสมุนไพรต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ 6. คนนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็มีความเครียดสะสม 7. คนมีภูมิคุ้มกันต่ำ เป็นโรคเรื้อรังโรคเบาหวานโรคไตเสื่อมเป็นต้นนะคะ 8. คนที่มีผิวพรรณไม่ผ่องใส มีความหมองคล้ำ เพื่อนๆฟังแล้วเข้าข่ายต้องดีท็อกซ์ตับไหมคะ